เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ แกงหน่อไม้โจดใส่ยอดบักบวบค่ะ ทุกคน มากินข้าวนำกัน แซ่บนัวบัดนี้ มา หอมห่วยๆ พร้อมแล้วนะคะ สาวอุบลอยู่ระยอง สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกคนจ้า พี่น้องจ้า เจอกันกับวันหยุดนะคะ เช้าวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีหยังมากมาย หลังจากลงไลฟ์สดแล้ว แล้วก็พาทุกคนทำแกงหน่อไม้นึ่งข้าวไว้ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งข้าวก่ำเนาะ ป้าส่งข้าวก่ำมาให้จากอำนาจเจริญ ล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่ารีบนึ่งกิน ย้านมันมอดขึ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาดูกัน เฮ็ดขนมก็ได้เด้ข้าวก่ำ มาดูกันว่าหอมห่วยๆ ส่ำใด นี่ค่ะ ขออนุญาตซีกข้าวไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันขึ้นดนแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ซีกข้าวแล้วก็ปิดฝาละใส่กล่องใส่กระติกไว้เนาะ เวลากินจะได้ร้อนค่ะ พี่น้องล้างผักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักอีตู่บ่มีเห็ดแต่มื้อนี้ใส่ง่ายๆ ใส่บักบวบค่ะ ใส่บักบวบเน้นหน่อไม้เนาะ ใส่ข้าวเบือนี่ล่ะ ข้าวก่ำนี่ล่ะ ใส่พริกลูกโดดแต่มื้อนั้นเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อมา 15 บาทอย่างคุ้ม อันนี้นึ่งข้าวก่ำนะ ส่งตรงจากอำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะ นี่ แล้วเราก็จะปั่นน้ำยานางไว้ค่ะ บ่ได้ใส่เบิดนี้เด้อค่ะ ใส่น่าจะได้ประมาณ 3 ขวดอยู่ ก็สิใส่แค่พอแกงจั่งซี้นะคะ เก็บมาวันนั้นเนาะ เอาไว้นานมันก็จะเสีย ลืมว่าเจ้าของบ่ทันได้ปั่นน้ำยานางใส่ขวดไว้ค่ะพี่น้องค่ะ จักยากหยังแน่ ไปเบิ่งหน่อไม้กัน นี่คือหน่อไม้โจดที่หมู่ให้มา เป็นหยังน้ำอ้อยต้องต้มค่ะ <coughs> เป็นหยังคือต้มวะติ ต้มน้ำออกเนาะ ให้มันรู้สึกว่ากลิ่นแบบอยู่ในถุงจั่งซี้ออกไปแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะคะ ต้มจะประมาณ 20 นาที ประมาณ 15 นาทีก็พอ เพราะเป็นหน่อไม้โจดมันสิหอมๆ หวานๆ เนาะ ส่งตรงจากศรีเมืองใหม่ค่ะ เพื่อนสาวอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมู่สมัยเรียน ตาฮักตาแพงค่ะพี่น้องค่ะ เราไปปั่นน้ำยานางกัน เตรียมของแกงหน่อไม้ค่ะ เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือตำข้าวเบือ บักพริกลูกโดดบ่ตำใส่เลยเด้ น้ำยานางก็ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แบ่งแกงแล้วก็สิใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ไว้ทำกับข้าวเมนูต่อไปค่ะทุกคน ตำบักพริกลูกโดด ตำบักพริกใส่สองหน่วยเนาะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ แกงสองหม้อไปเลย ถ้าปรุง แล้วก็จั่งสิใส่ข้าวเบือทีหลัง ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงชูรส ผงนัว น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ผงนัว นัวมากๆ ค่ะ ใส่ข้าวเบือ ใส่อันนี้ลงไป ใส่ยอดบักอือลงไป ยอดบักอือว่าซั่น ใส่ยอดบักบวบลงไป ใส่ลูกโดดใส่หมดเลย เนี่ย มาพี่น้องค่ะ แล้วก็ซิมเบิ่งเนาะ ชิมดูกันก่อนนะคะ มา หอมๆ คนค่ะ คนเอาไว้ใส่ข้าวเบือบ่หลาย เพราะว่าย้านมันข้นโพดเนาะ ย้านมันบ่แซ่บบ่นัวบ่หยังจั่งซี้นะคะ นี่ มา มา น้ำลายไหลแล้ว มาค่ะ มาค่ะ น้ำลายไหลแล้วค่ะ มา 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 ทุกคนค่ะ นี่ ว้าว หอมมาก จั่งให้บักบวบสุกเลยจั่งสิซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง จั่งสิซิมเบิ่ง ผักกะแยงบ่ใส่ ย้านแม่น้องแก้มเพิ่นบ่กินเนาะค่ะ น้องอ้อยสิใส่แค่ผักอีตู่ สิตักไปฝากเพิ่นจักกระปุกหั้นนะพี่น้องค่ะ เพิ่นเคยซื้อของฝากลูกสาวเนาะ มีอะไรก็ซื้อมาแบ่งปันน้องหนูจั่งซี้นะ อ้อยก็เลยแกงหน่อไม้ไปส่งเพิ่นนำ เนี่ย <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผักอีตู่ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ หอมมาก อัวรัวบ่ค่ะ มาเด้อ นึ่งข้าวฮ้อนๆ แล้วเด้ค่ะ มากินข้าวนำกัน เมนูอีสาน เมนูแซ่บๆ บ้านเฮา มาค่ะทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มื้อนี้บ่มีเห็ด แกงใส่แต่หน่อไม้อ้อยต้อยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มากินแกงหน่อไม้เมนูวันหยุดของน้องอ้อยเนาะค่ะ ส่ำนี้ก็แซ่บค่ะ หรูหราหมาเห่าแล้วเนาะ ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักค่ะพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ น้อยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย